이 영상을 찍어야지, 제가 찾아왔습니다. 가 여기에 읽어도 너무 귀엽고, 제가 찾아왔습니다. 제가 찾아왔습니다. 제가 찾아왔습

လူချင်းမဲလူချင်းမဲလူစိမ်းလူစိမ်းအကြ 진야들이 y 开始在走路。Okay, 넌 정말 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 넌정

เรานียอ่ะแตที่จ้างเขาก็ได้มีอมปกร

ီရာာအာိိပိိပရာာကွိလောာကွိလေ thổ chết tôi chống thì nó hư luôn ตาจะได้เหซินดีนอตสีอือหบวหากมาตัวเดียวนี่ยล้ก็ยังทำเข้าก่นะเพราะว่านาซื้อตอนนำเข่ามานะถ้าอ่านาเขาคุนได้ละจยอมั้เป็นนี่ป่ะแต่งมือจริงสิได้ละเดวน้อสาวเนื้อคนี้ตัวคนดัดตั่ น้าเอาเช้าเอ้ยุงมุ่นมาก็ได้ที่เอาเช้าจะจะอุนมาก็ได้ีมเจ้าาินไปข้างบินไ่าน่ถ้าไม่ได้อนาจะเอาเงินออกับอุนมาเลยเนาะก็ได้เนาะเอาบินตัวนั้นก็ได้ตีหรืเอาตัวนี้มาเอาธรรมชาติ là tiền <laughs> ní xưa đó là chỉ tao thể như chạy tới lấy nhau một đó mà đâu nè về lấy nhau xưa cho to đó đâu phải thế nhau ta mua là lấy mà như thế nào có thể học Saya masih betul itu. Kalau kamu terima. Hello. Oh ya, ni